ใบหน้าอย่างเนี้ยจะงดงามสุดๆไปเลยจริงๆแม้แต่จวินยุนเซ่ก็เทียบไม่ได้ เมียวฟุบ ดูแล้วความสลบจะไม่ค่อยมีผลต่อแมวเท่าไหร่ เจ้าแมวบ้านี่เจ้านายของเจ้าตกมาอยู่ในมือของข้าแล้วเจ้ายังกล้าขู่ข้าอีกเหรอฮะเมียว ข้าจะตลกนางเจ้าแล้วเอาเจ้าไปป้อนเป็นอาหารหมาป่าซะ เมียวฟิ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 วว้าว เจ้าแมวบ้า ข้าจะฆ่าเจ้า ฟิว เจ้าเศษขยะเอ้ยเจ้าน่ะหรือหรือคิดอยากจะฆ่าแมวอย่างข้านะเมียว ข้าควรหน้าข้าเป็นร้อยวันนี้ข้าจะต้องฆ่าแมวตัวนี้ให้จงได้ เดี๋ยวก่อนนะ ทวินจีวายไปแล้วหายไปไหนนะ ท่านหาข้าอยู่เหรอหืม อาโปกฟุบอา เจ้าเจ้าไม่ได้ถูกวางยา นึกว่าให้ผู้หญิงคนนึงเข้ามาก็สามารถทำให้ข้าติดกับดักได้เหรอ <laughs> คิดว่าพวกเราเป็นคนตาบอดหรือไง เป็นไปไม่ได้ต่อให้เจ้าจะรู้ตัวแต่พวกเจ้าก็ดมควันสลบไปแล้ว แถมยังไม่ได้กินยาถอนพิษอีก ต่อให้รู้ก็ไม่มีทางที่จะได้ผลอะไรเลยสักนิดสิอีกอย่างองค์หญิงยังให้เจ้ากินยาไปแล้วด้วย เฮ้ยข้าคือมือเทวดาจวินจิ๋วนะต้องเข้าใจสักหน่อยสิจวินจิ๋วรู้ตั้งนานแล้ว แล้วทำไมนางถึงรอให้พวกเราลงมือด้วย นางต้องการจะทำอะไร ฟุบ <laughs> พวกเจ้าปล่อยข้านะปล่อยข้านะ พี่จวินจิ๋วคนที่เหลือพวกเราจัดการหมดแล้วผู้หญิงเลวคนนี้ก็โดนพวกเราพาตัวมาแล้วด้วย <laughs> จวินจิ๋วจวินจิ๋วอย่าอย่าอย่าฆ่าข้านะ เพราะท่านอัตทายาททั้งนั้นเป็นความคิดของเฟิงเทียนฉีทั้งนั้น เขาต้องการทำความบริสุทธิ์ของเจ้าให้แปดเปื้อนทำให้เรื่องเลยเถิดจนสายเกินกว่าจะแก้นี่ไม่เกี่ยวกับข้านะก็ถูกบังคับข่มขู่นะ หงหญิงเจ้าคนราม ตึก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  เจ้าเจ้าคิดจะทำอะไรเจ้าเจ้าเจ้าอย่าเข้ามานะ ทำอะไร เมื่อครู่ก็มีมือข้างเนี้ยที่ป้อนยาข้าใช่ไหม กรึบอ้า และยังมีมือข้างนี้ด้วย ไม่ไม่ไม่อย่านะ อ้า ฝึบ เอาล่ะ มือที่แตะต้องข้าก็ได้หักทิ้งไปแล้ว ขั้นต่อไปข้าควรทำยังไงดีกับท่านดีนะ จวินจิ๋วจวินจิ๋วนี่เจ้าเจ้าจะทำอะไรนะข้าไปถึงรัชทายาทแห่งอาณาจักรเทียนจงเลยนะ ถ้าเจ้าข้าข้าข้าไปอาณาจักรเทียนจงคงไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ตระกูลจวินก็ต้องย่อยยับแน่ <laughs> ตระกูลจวินเหรอ <laughs> เฟิงเทียนฉีหากท่านสามารถทำให้คุณจวินย่อยยับได้ทั้งตระกูลได้เช่นนั้นข้าก็ต้องจุดพลุฉลองสักหน่อยแล้วน่าเสียดายที่คนปอดแหกอย่างท่านน่ะมันไร้น้ำยา เฮ้ยจะว่าไปท่านคิดว่าท่านเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของฮ่องเต้ข้าก็จะไม่กล้าลงมือกับท่านอย่างนั้นเหรอ ที่ไม่ได้ฆ่าท่านเพราะข้ายังไม่ได้เห็นท่านกับจวินยุนเซ่ชายตรามหญิงเลวอยู่ด้วยกันตัวติดกันแจต่างหากแล้วจะไปทำบุพเพสันนิวาสระหว่างพวกท่านพังได้ยังไง แต่ว่านะ ข้าก็คิดอยากจะให้ของขวัญแต่งงานใหม่แก่พวกท่านสักหน่อยนะ อะไรอะไรนะ คู่ซองยุนเฉียวมาช่วยกันหน่อยสิ ได้เลยก็รับแม่นางจวิน ฟุบหยุดหยุดนะหยุดเออเซียวเลยต่อไปหากว่ามีผู้ชายคิดตกกระปรกกับเจ้าอยากจะรังแกเจ้านะ เจ้าก็เลียนแบบข้าได้เลยนะบทเรียนเนี้ยจะทำให้ผู้ชายเลวทรามจำฝังลึกลงไปในกระดูกดำเลยล่ะอืมอืม เออจวินจิ๋วจวินจิ๋ว เจ้าจะทำอะไร <laughs> บุอาไก่ไก่ ลาเกียว อ้า โอ้ย โอ้ยเสียไปถึงเราเลย ผู้สอบคนอื่นๆอยู่ที่ห่างไกลออกไป เอ้ยนี่มันอนาถไปแล้ว ได้รับโทษทรมานอะไรกันเนี่ยโอ้ยแต่ละไม่รู้ไม่ต้องสนแล้ว จับให้แน่นๆล่ะอย่าปล่อยมือนะ รับทราบเออขอรับ <laughs> ตุบตุบตุบอ้าว ดูชัดเจนแล้วหรือยังอืมอืมอืม ที่จริงแล้วมีวิธีที่สองก็น่าสนุกอยู่เหมือนกันดูให้ดีล่ะฟิว ฟุบ อ้า เอาออกมา ฟุบ เจ้านายนี่มันสิ่งที่ล่อแมงไม่ใช่หรือ โอ้ยขาสั่นหมดเลย โอ้ย จำได้หรือยังอืมอืมข้าเข้าใจแล้ว ปีศาจน้อยตัวต่อไปได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ฟุบ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า นี่เป็นพลุไฟที่ขอความช่วยเหลือจากสำนักเทียนจง เมื่อพวกเราจากไปแล้ว เจ้าก็สามารถลากพลุไฟเพื่อขอความช่วยเหลือได้นะ เข้าใจหรือไม่ล่ะ ไปกันเถอะ ทำไมพี่จวินจิ๋วเอาพลุไฟขอความช่วยเหลือให้พวกเขาไปล่ะ จวินยุนเซ่กับเฟิงเจียนจีมั่นหมายกันไว้แล้ว ข้าจะให้จวินยุนเซ่เป็นแม่ไม้ได้ยังไงล่ะ ตระกูลจวินไปตามหาหมาป่าละโมบเพื่อมาฆ่าข้า เช่นนั้นข้าก็จะให้ของขวัญของพวกเขาคืน ไม่แน่ว่าเมื่อจวินยุนเซ่กลายเป็นแม่ไม้ไปแล้ว อาจจะมาขอบคุณข้าอีกด้วยนะ <laughs> เอ้ยวันหลังจากเรื่องจวินจิ๋วไม่ได้อย่างเด็ดขาด ปัง วันถัดมา สือตูซิ่วปาคนออกตามหาสถานที่ส่งสัญญาณพลุไฟจนพบ จากนั้นได้นำตัวเฟิงเจียนจีและหงหญิงที่บาดเจ็บสาหัสหนักกลับไปรักษาตัวที่สำนัก อย่านะ ช่วยด้วย อ้ายช่วยด้วย อ้าณสวนลึกที่สุดในภูเขาผู้วาง ยุนเจียวกับจวินเสี่ยวเลยก็ต่างวุ่นวายกันอยู่ทุกวัน จวินจิ๋วได้แต่งตั้งภารกิจให้พวกเขา นั่นคือต้องปะทะกับสัตว์มงคลอย่างน้อยวันละสิบตัว ไม่จำกัดระดับและไม่บังคับว่าต้องฆ่าให้ตาย แล้วนำแกนอสูรออกมาให้จงได้ด้วย เฮ้เป้าหมายหลักๆก็คือฝึกฝนทักษะการต่อสู้และสั่งสมประสบการณ์ กู้สงถูกส่งตัวไปดูที่ลานประลองเพื่อป้องกันการมีสัตว์มงคลที่แข็งแกร่งเกินไปออกมา และยุนเจียวกับจวินเซียวเลยต่อกรด้วยไม่ไหว เมียวเมียวเมียว สำหรับจวินจิ๋วนั้นนางได้กดเสี่ยวเอาไว้เริ่มต้นการฝึกการควบคุมสัตว์มงคลของหงแดง เมียว เฮ้ยดูแล้วเสี่ยวอู่ไม่อยากจะฝึกจริงๆวิธีการควบคุมสัตว์มงคลจะช่วยเสี่ยวอู่ได้จริงๆเหรอเนี่ย แน่นอนว่าได้สิข้าจะไปหลอกเจ้าได้ยังไง เมียว จะมาได้ยังไงนะ ภารกิจที่เสี่ยวจิ๋วเอ๋อมอบหมายให้ข้าสำเร็จแล้ว นี่เป็นแผนที่ตำแหน่งของสมุนไพรที่มูลค่าข้าทำเครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้ว จวินจิ๋วเอ๋ออยากไปเก็บตอนไหนก็ได้เลย ข้าร่ายตาข่ายป้องกันไว้ที่เดิมแล้ว นอกจากเจ้าก็ไม่มีใครมองเห็นสมุนไพรพวกนั้นได้ ว้าว มาหูเย่ข้ารักเจ้าจริงๆเลยจุ๊บ ทำได้ดีมาก เออ ที่แท้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็ชอบสมุนไพรขนาดนี้เลยเหรอ เช่นนั้นครั้งหน้าหากต้องการจูบจากจวินจิ๋วก็จะ <laughs> ง่ายมากไม่ใช่หรือ คนเลวผู้นี้ยิ้มได้ร้ายกาจมากนายจะต้องคิดจะทำอะไรเรื่องเร็วๆแน่เมียว ฟังดูแล้วก็น่าเชื่อถืออยู่ เสี่ยวอู่จะขี้อ้อนทำหน้าตาน่ารักเมื่ออยู่ต่อหน้าข้าทำไมข้าทำอะไรนางไม่ได้ บางทีโมหูเย่อาจจะมีวิธีทำให้นางตั้งใจฝึกได้จริงๆ เช่นนั้นก็ฝากมันให้กับข้า พรุ่งนี้ข้าจะคืนแมวที่หัดการสืบทอดหงแดงเป็นให้เจ้า โอ้โห เจ้านาย ดีหรือเปล่าล่ะ ข้าตามตามนี้แล้วกันนะ อ้ายเหมียวเหมียว เจ้านายท่านถูกผู้ชายทำเอาหลงเสน่ห์ไปแล้วไม่นึกเลยว่าเจ้าแมวเหมียวที่น่ารักอย่างข้าฝากไว้กับคนโรคจิตนะ เจ้านายเห็นผู้ชายดีกว่าแล้วก็ละเลยแมวเหมียว เหมียวเจ้านายเหมียว เฮ้ย เจ้านายเหมียว เป็นเด็กดีนะใครจะให้เจ้าแอบอู้ต่อหน้าข้าอยู่ประจำล่ะ เหมียวเจ้านายก็ไม่แอบอู้แล้วไม่ได้หรือเหมียวก็ไม่ไปเหมียว ทหารมีคนโรคจิตตารุนแมวเหมียวเหมียว ฟุบ เหมียว กัดได้โรคจิตให้ตายเลยเหมียว ตุบ หมูเยก็จะกัดเจ้าให้ตายเลยเหมียว ฟิว นั่นคืออะไรเนี่ย เหมือนว่าจะเป็นแมวนะ เป็นแมวแน่ๆแหละแต่พวกเจ้าเคยเห็นแมวที่ตัวใหญ่เท่านี้ไหมล่ะ ว้าว อีกอย่างอีกอย่างนะทำไมหน้าตาเหมือนกับเสี่ยวอู่ของเจ้าวินจิ๋วอยู่หน่อยๆแล้ว เสี่ยวจิ๋วเอ๋อ ทำไมเหรอ แมวของเจ้าไม่ฝึกวิชาแอบอู้อยู่ตลอดเวลาฮ่าเหมียว เสี่ยวอูนั่นน่ะสิจะบอกวิธีการควบคุมสัตว์มงคลของหงแดงจะเป็นประโยชน์กับเสี่ยวอูแต่มันไม่ฝึกด้วยซ้ำนี่จะทำยังไงดีล่ะ ไม่เชื่อฟังตบไปสักฉากก็ได้แล้ว เหมียวเจ้ากล้าอยู่ให้เจ้านายตบข้าเหรอ ห้ามใครรังแกแมวของข้าแต่ว่านี่เป็นแมวของเสี่ยวจิ๋วเอ๋อตบไม่ได้ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อฝากมันไว้กับข้าเถิดขอแค่คืนเดียวข้าก็สามารถฝึกการสืบทอดหงแดงให้มันจนทำเป็นได้นะ จริงเหรอ อืมเหมียวเจ้านายเขาเป็นคนเลวเขาต้องตบแมวแน่เจ้านายจะเอาข้าไปฝากไว้กับเขาไม่ได้นะ ข้าสัญญาได้เลยเสี่ยวจิ๋วเอ๋อ ข้าจะไม่ลงมือกับแมวของเจ้าแม้แต่ปลายนิ้วเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเชื่อข้าหรือเปล่าล่ะ